เฮ้ยหนาวจังเลยเฮ้ยหนาวจังเลย
ฉันนี่มันเป็นนักว่ายน้ำเก่าเน่เน่เป็นยังไง step การว่ายน้ำของฉันฝีมือไหม ไม่เจ๋งจริงนี่ลอยไม่ได้แบบนี้นะเนี่ย ไอเด็กคนนี้ทำไมมันดื้อจังเลยวะมามามาช่วยกันจับเด็กไอตัวนี้สิเด็กตัวนี้มันดื้อจังเลยจับมันไปอาบน้ำมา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 พวกเรามาช่วยจับเด็กหน่อย กว่าจะหามุมกินเหมาะๆได้นี่ยากมากเลยกินอยู่ข้างล่างนี่กลัวเพื่อนแย่ง มากินอยู่ข้างบนเนี่ยปลอดภัยสุด แต่ก็เสี่ยงที่จะตกตายเหมือนกันนะเนี่ยต้องรีบกินต้องรีบกินให้ไว ไปดีกว่า ใครกินอาหารตกไว้บนพื้นวะกินทิ้งกินขว้างนะฉันขอเก็บกินหน่อยสิอาหารหายากมากเลย ว้าวอร่อยมากเลย อร่อยมากเลย อะไรวะเนี่ย มีอีกไหมมีอีกไหม นี่มันเช้าแล้วเหรอวันเนี้ยฉันเผลอหลับบนกิ่งไม้นี่ไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยนี่แสงแดดส่องมาแล้วต้องออกบินหากินปลา bye bye ขออยู่กันมุมสูงนี่รับลมสักหน่อยอยู่ใกล้ๆไอ้ตัวข้างหลังไม่ไหวเลยนะไม่อาบเหม็นมากเลย เฮ้ยพวกขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นระวังตกตายนะ วันนี้หาปลาไม่ได้สักตัวเลยขอมายืนมุมนี้ตั้งหลักก่อนนี่มันขอนไม้หรือว่าตัวพญานาควะเนี่ยหิวมากจนตาลาย เอานะเพื่อนๆฉันไม่ได้มาทำอะไรฉันแค่ขึ้นมาดูมุมนี้เฉยๆ จริงๆฉันอยากจะบอกว่าฉันปวดขี้แต่ว่าไม่รู้จะไปที่ไหนตอนนี้หน้าเขียวละ ในป่ามันไม่มีห้องน้ำเล่นบนขอนไม้ซะเลยดีไหมเรา นี่สีนี่กำลังสวยฉันขอแนะนำเลยนะใครอยากไปย้อมผมย้อมขนนี่ไปย้อมสีเดียวกับฉันนี่สวยอย่างฉันนี่นี่เป็นไง ไม่รู้บนหัวจะเหลือไว้ทำไมฉันบอกช่างให้ย้อมสีบลูทั้งหมดเลยดันมาเหลือไว้มาทำทรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าทรงนี้สวยแล้วเทรนเกาหลีจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
ฉันยืนฟังเจ๊คนนั้นพูดอยู่ตั้งนานบ่นอะไรของเขาวะ ต้องบินไปถามใกล้ๆสักหน่อยละเรื่องชาวบ้านนี่อยากรู้อยากรู้
มันเป็นนิสัยส่วนตัวเขาจะบ้าฉันตั้งใจว่าจะไปย้อมขนสีทองที่ไหนได้มันออกมาเป็นสีเขียววะ ไปกับเพื่อนอีกตัวหนึ่งมันบอกสีเขียวสวย
ฉันคือผู้นำด้านแฟชั่นตัวจริงนี่ดูสิฉันจัดเต็มเลยสีเขียวสวยไหมล่ะมีสีเหลืองด้วยต้องแต่งหน้าจัดๆแบบนี้จะได้เท่
ดูอะไรวะ จะไปดูอะไรไม่ได้ดูอะไรก็ฉันเห็นนายจ้องอยู่เนี่ยดูทั่วๆไปทำไมวะเปล่าไม่มีอะไรอยากดูด้วยไม่เราเสียงเหมือนกันวะก็เราเป็นคู่แฝดกันเนี่ยก็ดูสิทำอะไรก็ทำเหมือนกันสีก็เหมือนกันทำเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่กินไม่เหมือน
เฮ้ยนี่นายยังหลับหรือยังไงพวก
เปล่า ฉันแค่คิดอะไรเพลินๆสักหน่อยรู้สึกไม่สดชื่นเลยนายบินไปร้านสตาร์บัคซื้อกาแฟไปให้ฉันหน่อยได้ไหม โอ้ยโสโครกจังเลยเจยกตีนขึ้นมามามาเลียตีนดูสิโสโครกแล้วไหนฉันทำสิ <laughs> ฉันทำสิโอ้ย เดี๋ยวเหม็นมากเหยียบขี้มานี่หว่า
เมื่อวานนี้ฉันไปหาสาวมาสาวๆบอกว่าหน้าฉันมันโหดเกินไปไม่ค่อยยิ้ม สงสัยฉันต้องไปทำศัลยกรรมหน้าใหม่ซะละ
บนอะไรของนายวะพวกฉันกำลังทำสมาธิ
ฉันว่าฉันก็คิดเหมือนกันต้องไปทำศัลยกรรมปากแล้วก็ไปทำผิวขาวใหม่ซะละรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ความหล่อลดลง
ไปเวลาไหนชวนฉันด้วยนะพวกฉันก็จะไปทำศัลยกรรมเหมือนกันครั้งก่อนไปทำศัลยกรรมตาโตมาเดี๋ยวนี้ต้องไปทำสีผิวให้ขาวขึ้นแล้วก็ปากมุมปากให้มีหลักยิ้ม
ว้าว ตัวนายมันเรืองแสงสีทองพวก ฉันว่าพวกเรานี่มันสวยจังเลย มีแต่ตัวสวยๆ
สวยแล้วการลอยต้องลอยให้เป็นนะพวกอย่าชนกันนะต้องรู้จักกฎจราจรจะไปทางไหนจะไปทางไหนจะไปทางนี้จะไปทางนี้จะไปทางนี้ ต่อไปต้องตกลงกันให้ได้ก่อนว่าจะลอยไปทางไหนก็ต้องลอยไปทางเดียวกันไม่ใช่ว่าลอยวนไปวนมาเดี๋ยวก็ชนกันฉันลายตาสีพวกนายจังเลย เจ๊นี่ก็เหมือนกันจะไม่รู้จะลอยไปไหนวนไปวนมาลายตามากเลยยกกัดหางซะเลยดีไหมเนี่ย
ดูลาดเลาข้างบนด้วยนะพวก ฉันเมื่อยขามากเลยขอนอนพักแป๊บ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันขอเดินไปดูมุมนี้นิดหน่อยดูเช็ค เอ้ยไม่ไหวฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน นายไม่เห็นฉันหรอกอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ไหนไม่อยู่ไหนอยู่ไหน เล่นกันเหมือนเด็กๆเลยสองตัวนี้ลอยไปลอยมาเล่นซ่อนหากันแล้วไงเนี่ยหาเล่นด้วยช่วงนี้คนรับใช้ทำดีมากเลยให้อาหารก็กางร่มให้ด้วยแบบนี้แหละดีที่สุดแต่ว่าเปลี่ยนเมนูอย่างอื่นให้หน่อยก็ได้นะกินแต่ของเดิมๆนี่เบื่อมากเลยจะบ่นอะไรนักหนาฉันขอกินได้คนหน่อยสิแล้วอาหารจะขึ้นไปเหยียบทำไมวะนะฮะ <laughs> ลืม
อากาศมันหนาวมากพวก เราต้องติดกันไว้
เออติดกันไว้รอพ่อแม่เรามา ติดกันมันก็ดีแต่เบื่อเอาเอาจมูกมาซุกใต้ตูดฉันเนี่ยเสียวตูดมากเลย เหม็นก็ต้องทน
เหม็นก็ต้องอดทนเพราะเราเป็นพี่น้องกัน
เออ